ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เหล่าบรรดานักกอล์ฟที่ผ่านการตัดตัวทั้งหมด หกสิบหก คนก็เตรียมพร้อมที่จะสู้ศึกใน สิบแปด หลุมหลัง ของการแข่งขันกอล์ฟในรายการ PGA THAILAND TOUR and SAT ประจำปี สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สาม นะครับ
บ้านเสือโอนอีก
ในปีนี้สมาคม กอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะจัดการแข่งขัน ในระดับอาชีพนะครับ เป็นเต็ม สี่ วันอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดา นักกอล์ฟอาชีพบ้านเราอย่างดีนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าทุกครั้งที่มีการแข่งขันที่เราได้ชมกัน จะมีชื่อใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ ขึ้นมานำในการแข่งขัน หลายต่อหลายครั้งครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกอล์ฟที่เพิ่ง turn pro มาใหม่ๆนั้นกำลังฟิตและก็เล่นได้ดีหลายคน เอาละครับ เราตามท่านผู้ชมไปที่พัชระคงวัดใหม่นะครับ กำลังจะ tee off ที่หลุมหนึ่งนะครับ สี่ร้อยสิบ หลาด้วยสกอร์ ห้า under par ครับ นี่คือเจ้าของ course record ของสนามนี้ที่ใช้พาร์ เจ็ดสิบ นะครับ ในรอบที่ สาม เขาตี หกสิบเอ็ด นะครับ เก้า under จาก สี่ over par มาจบที่ ห้า under par โอ้โห น้อยคนที่จะทำได้ครับ แล้วนี่ก็จะเป็น course record ของสนามพาโนรามาต่อไปนะครับ ในสนามที่ set up เป็นพาร์ เจ็ดสิบ หลุมที่หนึ่งนั้นเป็นหลุมพาร์สี่นะครับ ระยะ สี่ร้อยสิบ หลาตีลงเนิน ถ้าใคร drive ได้ระยะลูกจะกลิ้งลงเนินเพิ่มระยะขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ จะทำให้ช็อตที่สองนั้นขึ้นกรีนง่ายขึ้นเยอะ แต่ว่าต้องระวังนะครับ แฟร์เวย์แคบ ประวีวิสารกิจครับ ออกสตาร์ทด้วยสกอร์ หก under par เยี่ยมครับ สมาชิกอีกคนหนึ่งในกลุ่มนี้ก็คือผู้นำในการแข่งขันครับ ไทคีฮาร่าตี หกสิบหก เจ็ดสิบเอ็ด ในรอบที่สามตี หกสิบห้า ครับ วันนี้ออกสตาร์ทด้วยสกอร์ เจ็ด under ชอบหลุมนี้นะครับ เคยได้เบอร์ดี้สองครั้งใน สองวันแรกครับ แต่ช็อตนี้น่าจะมีปัญหา โอ้โห มาไกลครับ มาไกลก็จริง แต่ช็อตที่สองต้องตีจาก rough นะครับ ก็ยังถือว่ารับได้ครับ แล้วก็เป็นหลุมที่เขาชอบด้วย นี่เป็นผู้เล่นในกลุ่มสุดท้ายครับที่ออกสตาร์ทมา เราล่วงหน้าไปที่หลุมสี่นะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า หลา ณัฐพงษ์นิยมชนครับ ต้อง save par นะครับ แต่เป็นลายขึ้นเนิน ไป พลาดเสียโบกี้แล้วครับ สามหลุมแรกพามาตลอดนะครับเพิ่งเสียโบกี้ อภิสิทธิ์นิ่มนวลครับ ออกสตาร์ทมาสามอันเดอร์พาร์ได้พามาตลอด แล้วก็ได้พัตเบอร์ดี้ในหลุมเดียวกันนี้แหละครับคือหลุมสี่ พัตเตอร์ยังไม่ร่วมมือนะครับวันแรกตีเกินไปหนึ่งนะครับแต่วันสองวันสามตีวันละหกสิบแปด วันนี้ยังนิ่งอยู่ที่เดิมคือสามอันเดอร์พาร์ครับ เล่นมาในกลุ่มเดียวกันนะครับกลุ่มที่สามจากสุดท้าย ภาสเมธโพกำเนิดครับออกสตาร์ทมาสามอันเดอร์พาร์ ตอนนี้ขึ้นมาสี่อันเดอร์นะครับ แล้วก็ขึ้นมาห้าอันเดอร์พาร์ โอ้โหเริ่มมาแรงครับ ได้เบอร์ดี้หลุมแรกแล้วก็หลุมนี้นะครับในหลุมที่สี่ นี่เป็นกลุ่มที่สามจากสุดท้ายที่ออกสตาร์ทมาในวันนี้ครับ ประวีวิสารกิจเล่นมาในกลุ่มสุดท้ายครับ ทีออฟมาดีมากในช็อตแรก เห็นตำแหน่งธงบนกรีนชัดเจนครับ โอ้แล้วเข้ามาสวยด้วย มีโอกาสประเดิมด้วยเบอร์ดี้ครับผู้นำครับ ไทกิฮาร่า นักกอล์ฟสัญชาติไทยญี่ปุ่นครับ อือหือ ไล่มาดีมากนะครับลูกต๊อกลงเนินวิ่งเพิ่มระยะไปอีกไกลแต่ตีในลัฟ พยายามที่จะหยอดเข้าหาตำแหน่งธงและสั้นครับ มาดูคนนี้ครับอายุน้อยที่สุดแต่ได้ไกลที่สุดครับพัชระคงวัดใหม่ โอ้ขึ้นมา on สวยมากเกือบจะเป็นอีเกิลจากนอกกรีนครับ นี่คือนักกอล์ฟวัยสิบห้าปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เคยคว้าแชมป์ไปแล้วด้วย ต้องจับตา มองหนุ่มน้อยคนนี้ให้ดีครับ ล่วงหน้าไปดู กลุ่มข้างหน้าครับ เยี่ยมมากครับ ณัฐพงษ์พุทธานะครับ ขยับขึ้นมาเป็นเสียนเดอร์พามาได้เบอร์ดี้ที่หลุมสี่ครับ หลังจากไปเสียโบกี้มาที่หลุมสอง อิทธิพัฒน์ บุญรณธัญรัตน์ ได้พัตเบอร์ดี้ลายขึ้นเนินครับ เพื่อขึ้นมาเจ็ดอันเดอร์ โอ้เสียดายครับน้ำหนักไม่ได้ วันนี้เล่นดีนะครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งสโตรก ประเดิมด้วยเบอร์ดี้ในหลุมแรก และตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ที่หกอันเดอร์พาร์ครับ นิรันดร์แซ่อึนผู้นำในวันแรกนะครับ สอง on ได้พัตต์เบอร์ดี้เหมือนกัน โอ้เยี่ยมมากครับ นี่เป็นเบอร์ดี้ที่สามในช่วงสี่หลุมที่ผ่านมานะครับกระโดดจากสี่ under ขึ้นมาอยู่ที่เจ็ด under par นะครับตอนนี้ตามผู้นำอยู่หนึ่ง stroke เราพูดถึงผู้นำเราไปดูกันเลยนะครับเพิ่งออกสตาร์ทมาที่หลุมแรกครับไทเคียร่าสองมาไม่ on นะครับมาจ่อหน้ากรีนโชว์ลูกสั้นครับ โอ้โหเป็นลายขึ้นเนินก็ทราบดีแล้วนะครับ เล่นสนามภูเขาต้องเชื่อเขาอย่างที่โปรสิงห์กล่าวแล้วครับ มาดูคนนี้ดีกว่าครับขึ้นมา on สวยครับพัชระคงวัดใหม่พัตต์เบอร์ดี้ เพื่อลดช่องว่างขึ้นมาให้เหลือหก under par ครับ ลงกลางหลุมโอ้โหนิ่งจริงๆครับ วันแรกเจ็ดสิบสองวันที่สอง เจ็ดสิบสองวันที่สาม หกสิบเอ็ดโอ้โหต่างกันเยอะมากแล้วประเดิมด้วยดีครับออกมาในกลุ่มสุดท้ายนี่กดดันผู้นำไปแล้วนะครับได้เบอร์ดี้ไปแล้ว ประวีวิสารกิจโอ้เสียดายครับขึ้นมา on สวยมาก แต่พัดผ่านหลุมไปเฉยเลย ยังหก under par ครับ ตอนนี้พัชระขึ้นมาไล่ทันที่หก under par อีกคนแล้วนะครับตามผู้นำอยู่หนึ่ง stroke ผู้นำครับต้องพัตต์ save par เอาละครับโดนพัชระกดดันหรือเปล่าครับเนี่ย ในขณะที่พัชระนั้นได้เบอร์ดี้นะครับไตเคียร่าผู้นำเสียโบกี้สวิงสอง stroke ทันทีนะครับที่หลุมแรก แต่ไตเคียร่ายังขึ้นนำอยู่นะครับที่เจ็ด under เพราะว่าบุญเก่าทำไว้ดีครับนำเดี่ยวไว้ที่แปด under par ในสามวันที่ผ่านมา อภิสิทธิ์นิ่มนวลครับ โอ้เสียดายครับมาถึงหลุมหกนะครับหลุมนี้สามร้อยเก้าสิบหกหลาพาสี่ขึ้นมา on สวยมากที่ฐานกรีนนะครับได้พัตต์ลายขึ้นเนินแล้วพลาด ยังขยับไม่ออกครับสาม under par ต่อไป ออกสตาร์ทมาก็สาม under นะครับชอบเลขนี้หรืออย่างไรนะครับไม่ยอมขยับเลย เล่นมาด้วยกันอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าต้อง save par ครับณัฐพงษ์นิยมชน คนนี้เกินไปหนึ่ง stroke แล้วนะครับ อย่าให้มากกว่านี้ คราวนี้เอาตัวรอดครับ นี่เป็นกลุ่มที่สามจากสุดท้ายนะครับสมาชิกอีกคนหนึ่งของกลุ่มนี้ก็คือภาสเมธโพกำเนิดครับต้อง save โบกี้นะครับ tee off มาพลาด ก็เลยต้องเล่นสาม on มา แล้วก็สาม on สอง putt ครับ มาเสียโบกี้นะครับ ตกลงไปเหลือสามอันเดอร์พาร์ เรากลับไปดูกลุ่มสุดท้ายครับ มาถึงหลุมสี่นะครับ พาสี่สวยสามร้อยสี่สิบเก้าหลา ช็อตที่สองของประวีวิสารกิจครับ หลุมนี้เป็นหลุมพาสี่สวยนะครับสามร้อยสี่สิบเก้าหลา ออกสตาร์ทมาหกอันเดอร์พาร์นะครับ ตอนนี้เหลือห้าอันเดอร์ มีโอกาสที่เอาคืนด้วยหลุมนี้ครับ ไทคีฮาร่าไปพลาดเสียโบกี้ในหลุมแรก ตอนนี้เจ็ดอันเดอร์พาร์ก็ยังนำนำอยู่นะครับ แต่ว่านำร่วมกับ นิรันดร์แซ่อึ้งนะครับ ที่เล่นอยู่ในกลุ่มข้างหน้า คนนี้ครับ พัชราคงวัดใหม่ มาแรงจริงๆ carry สวยมากนะครับ แต่ว่ามี backspin ก็เลยทำให้ต้องพัตต์เบอร์ดี้ไกลขึ้นอีกเล็กน้อย แฟนๆกอล์ฟก็ให้ความสนใจกับกลุ่มนี้แหละครับ เราไปดูกลุ่มอื่นกันบ้าง กลุ่มข้างหน้าครับนิรันดร์แซ่อึงเจ็ดอันเดอร์นะครับ ได้พัตต์เบอร์ดี้ที่หลุมหลุมหกครับ เพื่อขึ้นนำเดี่ยวที่แปดอันเดอร์ โอ้โห เยี่ยมมากครับ พัตต์ในระยะไกลลงไปนะครับ มาถูกที่ถูกเวลา จังหวะนี้ต้องทำสกอร์ครับ ออกสตาร์ทมาเสียอันเดอร์พาร์นะครับ ตามผู้นำอยู่สี่ stroke ตอนนี้ขึ้นมานำเดี่ยวที่แปดอันเดอร์พาร์แล้วครับ หลังจากผ่านไปหกหลุมแรก ประวีวิสารกิจ กลับไปที่หลุมสี่พาสี่ครั้งหนึ่งครับ ขึ้นมา on สวย พัตต์ลายขึ้นเนิน เกือบลงครับ ได้แค่เกือบ ก็เลยขยับไม่ออกนะครับ ออกสตาร์ทมาหกอันเดอร์มาเสียโบกี้ที่หลุมสามนะครับ นอกจากนั้น เซฟพามาได้ตลอด แล้วก็นี่อีกหลุมหนึ่งนะครับ ถอยไปอยู่ที่ห้าอันเดอร์พาร์ ตอนนี้ผู้นำแปดอันเดอร์ครับ เล่นอยู่ในกลุ่มข้างหน้าก็คือนิรันดร์แซ่อึง พัชราของวัดใหม่ครับ ขึ้นมา on สวยมาก มี backspin ถอยหลังไปหน่อย แต่ก็ได้พัตต์เบอร์ดี้ลายขึ้นเนินครับ เพื่อขึ้นมาเจ็ดอันเดอร์ ตามผู้นำแต้มเดียว โอ้ สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเบอร์ดี้ที่สองในช่วงสี่หลุมที่ผ่านมานะครับ ของพัชราคงวัดใหม่วัยสิบห้าปี อ่า ลงบ้างครับ ไทคีฮาร่า ก็กลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แปดอันเดอร์ นำร่วมกับนิรันดร์แซ่อึ้งครับ จากเบอร์ดี้ที่หลุมสี่พาสี่นี้ ไปดูณัฐพงษ์พุทธาครับที่หลุมเจ็ดซึ่งหลุมพาห้านะครับ แต่ต้องเซฟพาไกล มีปัญหา tee shot มานะครับ tee shot มาไม่ดีก็เลยต้องแก้ไขมาตลอดทาง โอ้ในที่สุดก็จบด้วยโบกี้ในหลุมนี้น่าเสียดายนะครับห้าร้อยสี่สิบสองหลาเนี่ยเป็นหลุมที่นักกอล์ฟตีบุกได้ครับ ตกลงไปเหลือสาม under นะครับ วันนี้เกินไปหนึ่ง stroke ออกมามีเสีย under par นิรันดร์แซ่อึ้งนะครับในหลุมเดียวกันครับหลุมเจ็ดพาห้าวันนี้ฮอตมากทีเดียวนะครับ หกหลุมที่ผ่านมานั้นได้ไปสี่เบอร์ดี้แล้วนะครับ นี่จะพัตเบอร์ดี้อีก เยี่ยมมากครับเบอร์ดี้ที่ห้า ขึ้นมานำเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เก้า under par โอ้โหตอนนี้ เจ้าหน้าที่เปลี่ยน scoreboard leaderboard ไม่ทันเลยครับ คะแนนนั้นสลับสับเปลี่ยนหน้าขึ้นมาช่วงชิงตำแหน่งผู้นำในการแข่งขันกันอย่างอุตลุดเลยครับ เราไปดูผู้นำในสามวันแรกครับไทเคียร่า วันนี้ได้หนึ่งเสียหนึ่งยังนิ่งอยู่ที่เดิมครับ ลุ้น chip in เบอร์ดี้ที่หลุมหก เล่นมาในกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายมาถึงหลุมหกนะครับ ตอนนี้มีสกอร์อยู่แปด under ในขณะที่นิรันดร์นั้นเพิ่งได้เบอร์ดี้ไปที่หลุมเจ็ดนะครับ ก็เลยทำให้ไทเคียร่าตามอยู่หนึ่งแต้ม ประวีวิสารกิจครับ คนอื่นขยับเดินหน้าแต่ประวียังถอยหลังอยู่หนึ่งแต้มครับ พัตเบอร์ดี้ไกล <laughs> ตรงนั้นไม่ใช่หลุมนะครับเป็น mark ของเพื่อน เราต้อง save par ครับ ก็ถือว่าไม่เลวครับ พัตแรกนั้นไกลมากทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำสองพัต save par ไปได้ แต่ว่าในใจนั้นอยากได้เบอร์ดี้ครับเพราะวันนี้ตีเกินไปแล้วหนึ่ง จากผู้นำกลายเป็นอดีตผู้นำครับต้อง save par ครับไทเคียร่า ไม่มีปัญหาครับ ยังแปด under par ต่อไป พัชรคงวัดใหม่ เพื่อขึ้นมาแปด under par อีกคนหนึ่งครับ ถ้าลงไปจะเป็นเบอร์ดี้ที่สามในวันนี้ เยี่ยมมากครับ ขึ้นมาแปด under อีกคนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ที่สองร่วมมีสองคนครับพัชรคงวัดใหม่กับไทเคียร่าโดยที่มีนิรันดร์แซ่อึ้งเล่นอยู่ในกลุ่มข้างหน้าขึ้นนำพูดถึงมาเลยครับสองร้อยสิบหลาพาสามหลุมที่แปดครับ เป็นหลุมพาสามที่สวยมากนะครับ ตีลงเขา ลมพัดจากซ้ายไปขวา สองร้อยสิบหลาวันนี้ต้องทดเหล็กให้ดีเยี่ยมมากครับ เมื่อสักครู่นี้ใช้เหล็กห้าตีมานะครับสองร้อยสิบหลา แล้วมาได้พัตเบอร์ดี้ครับเพื่อขึ้นนำเดี่ยวที่สิบอันเดอร์ โอ้โห พัตดีซะด้วย นี่เป็นโปรน้องใหม่นะครับ มีประสบการณ์การเล่นอาชีพเพียงสามเดือนเพิ่ง turn pro มาหมาดๆนะครับหลังจากรับใช้ทีมชาติมานานครับวัยสิบเก้าปี พัชราครับ ที่หลุมเจ็ด สอง on พัตเบอร์ดี้ไกลหน่อย ใกล้เคียงครับ แล้วก็ต้อง save par เป็นนักกอล์ฟที่นิ่งมากเลยนะครับอายุยังน้อยนะครับ turn pro ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กชาย ตอนนี้ก็ยังอายุสิบห้าอยู่ แต่ว่าเล่นกับรุ่นพี่ๆไม่ว่าฝีมือในระดับไหนไม่กลัวแล้วครับก้มหน้าก้มตาเล่นในช็อตของตัวเองให้ดีที่สุดไปทีละช็อต ไทเคียร่าครับ ก็ยังได้โอกาสพัตเบอร์ดี้นะครับ ยังไม่สำเร็จ ก็ได้พาไปที่หลุมเจ็ดพาห้ายังแปดอันเดอร์พาต่อไปครับยังตาม นิรันดร์อยู่หนึ่งสโตรก เราไปดูนิรันดร์ครับที่หลุมสิบเอ็ดพาสาม ร้อยยี่สิบเจ็ดหลาแม่ระยะชอบเลยนะครับ ตีมาด้วยเวจแล้วก็ได้อีกหนึ่งเบอร์ดี้ครับหนีไปนำเดี่ยวที่สิบเอ็ดอันเดอร์พาหลังจากออกสตาร์ทมาสี่อันเดอร์ โอ้โหรอบเก้าหลุมแรกนี่ตียี่สิบเก้านะครับในสนามพาสามสิบห้าสุดยอดครับ หลุมเก้าครับปวีวิสารกิจ ขึ้นมาหกอันเดอร์พาแล้วนะครับ ได้พัตเบอร์ดี้โอ้โหหลุมนี้ เจอลายยากครับลายลงเนินแล้วก็ เป็นลายสวิงเยอะด้วย ยังต้องใจเย็นนะครับต้อง mark เอาไว้ ยังมีการบ้านอีกยากพอสมควรครับ นี่เป็นกลุ่มสุดท้ายที่เล่นมานะครับพัชระของวัดใหม่ครับ ได้พัตเบอร์ดี้เพื่อลายขวา ค่อยๆแตะ ให้มาไม่พอนะครับ เอาละครับจบไปที่พานะครับ ออกสตาร์ทมามีห้าอันเดอร์ครับเก้าหลุมแรกได้เพิ่มอีกสามนะครับขึ้นมาอยู่ที่แปดอันเดอร์พาร์ครับ เทคิฮาร่าครับไปเสียโบกี้มาที่หลุมแปด แล้วก็ได้เบอร์ดี้คืนทันทีครับที่หลุมเก้าก็กลับมายืนอยู่ที่แปดอันเดอร์พาร์อย่างเดิมครับ